สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเป้ต่อเติมบ้าน choose นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Nature Bangkok แถวตลาดคลองลัดมะยมนะคะ วันนี้ลูกค้ามาทำหลังคาเป็นแผ่นไวนิลนะคะ ด้านหน้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะไวนิลแล้วก็ฝ้าฉาบเรียบ ด้านข้างด้านหลังเป็นแผ่นไวนิลนะคะ วัสดุไวนิลอย่างที่เป้เคยบอกไปคือ มันทำให้ใต้หลังคาคือเย็นนะคะ แล้วก็ฝนตกไม่ดัง บนชั้น2ด้านนี้ก็เป็นหลังคาไวนิลฝ้าระแนงเช่นกันนะคะ ลูกค้าทำเป็นโซนนั่งเล่นด้านนอกนะคะ ส่วนระแนงด้านบนตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทาสีอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าทางเราต้องทาสีทับอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นหลังคาไวนิลนะคะ พอเป็นโชว์หลังคาไวนิลเนี่ยทางเราก็จะทำเป็นแบบแปรคู่คือวิ่งเหล็กเส้นคู่นะคะ เพื่อความสวยงามแล้วฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นระแนงบางตาเนี่ยเราก็ตีระแนงนะคะ จะเว้นช่องเซนประมาณ1เซนนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูโล่งนะคะ ไม่ตีทึบเพื่อให้ลมผ่านเข้ามาได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านหน้านะคะ ทางเรากำลังทำเป็น ไวนิลฝ้าฉาบเรียบนะคะ ก็ เดี๋ยวพอผลงานเสร็จจะให้ดูออกมาว่าบ้านทางหลังตรงนี้ที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วัสดุด้านบนที่เห็นเมื่อครู่นี้นะคะ ก็คือเป็นแผ่นไวนิลนะคะ ซึ่งสามารถอยู่ไว้ทนนานเกิน 10 ปีนะคะ และประโยชน์อีกข้อนึงนะคะ ก็คือเวลาฝนตกเนี่ยมันไม่ดังมาก คือไม่ดังขึ้นตีขึ้นชั้น2นะคะ ส่วนระแนงบางตาที่เห็นนะคะ เราทำขึ้นมาสูงประมาณ 80 เซนนะคะ ก็คือทำแค่บังสายตานะคะ พูดง่ายๆว่าเราไม่ทำเต็ม เพราะว่าถ้าทำเต็มเนี่ย 1 ลมไม่เข้า 2 มันทำให้บ้านดูอึดอัดนะคะ แล้วก็ช่องไฟเนี่ยเราจะเว้นประมาณสัก 1 เซน ก็คือตามที่เห็นนะคะ ก็คือสวยกำลังดี ถ้าเว้นห่างกว่านี้มันทำให้ดูไม่สวยนะคะ ส่วนหลังคาที่เห็นด้านบนที่ติดกับตัวบ้านนะคะ ลูกค้า ทำเป็นหลังคาไวนิลรอบบ้านเลยนะคะ ก็คือความกว้างเนี่ยของยื่นออกมาจากตัวบ้านเนี่ยประมาณ1.80 เมตรนะคะ เราก็สามารถทำเท้าแขนได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นหลังคาที่ไว้นั่งเล่นด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะตั้ง4เสานะคะ เป็นเสา4x 4 4เสาตามที่เห็นนะคะ ส่วนตรงนี้ด้านบนที่เห็นนะคะ เป็นไม้ฝาฝ้าระแนงนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ฝ้าฉาบเรียบนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะก็เป็นด้านบนของวัสดุไวนิลนะคะ ก็มองดูแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มองดูสวยสะอาดตาขาวสะอาด ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหน้านะคะ ก็เรากำลังทำฝ้าฉาบเรียบอยู่นะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทาสีขาวนะคะ เป็นสีตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ ด้านหน้าก็ใช้เป็นไฟฝังฝ้านะคะส่วนตรงนี้เนี่ยไฟที่เราให้ไปเนี่ยเป็นกระบอก4นิ้วนะคะ พูดง่ายๆว่าตรงนี้ลูกค้าซื้อราคาตามตารางเมตรเราแถมไฟให้เราไม่คิดค่ากระบอกไฟเพิ่มนะคะ ก็จะมีส่วนของไฟ ของรางน้ำท่อน้ำทิ้งชนผนังกันน้ำย้อนนะคะเสา โชว์เสาระแนงราคานี้นะคะก็คือโปรโมชั่นเนี่ยเรา รวมให้ทั้งหมดเลยยกเว้นงานฐานรากนะคะ งานฐานรากของเราเนี่ยเป็นเสาไมโครพายก็จะลง เป็น I18 นะคะลึกเกณฑ์ดินดานเนี่ยก็คือ ราคาต้นละ 12,000 บาทนะคะ ส่วนถ้าเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยเราคิดราคาต้นละ 2,500 ค่ะ ราคาฐานรากที่เราแจ้งไปนะคะ ก็คือรวมกันทำ footing ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟที่เห็นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแสงเลือกสีได้นะคะ ก็คือ มีสี Daylight หรือ Warm White ก็พูดง่ายๆว่าเป็นสีขาวหรือสีเหลืองดีนะคะ ลูกค้าลองสังเกตหลังคาด้านบนนะคะ เพื่อเหล็กที่เป็นจันทันเหล็กแปรนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เราจะใส่เหล็กค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันทำให้ดูสวยงามด้วย แล้วก็ทำให้แข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พูดง่ายๆมีประโยชน์เยอะเลยนะคะ วันนี้เป้ไปก่อนนะคะ ยังไงก็มีอะไรสอบถามได้ทางเพจต่อเติมบ้านชูสนะคะ ยังไงก็ขอให้ลูกค้ามีความสุขกันมากๆยิ่งขึ้นรวยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ เหมือนเดิมนะคะ อยากให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ